เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ตอนนี้คือยอดตะเคียน ส่วนมากจะเป็นยอดต้นตะเคียนหิน ก็ถือว่า เป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ประจำวัดป่าภูผาสูง เราพอย้อนกลับมาฝั่งนี้นะ นะก็จะได้เห็นว่ากำลังเข้าแบบเสาอยู่นะ ช่างชอบ เซียงชินครูบา วิเชียน แล้วก็วีระนาบุญอยู่บนนี้นะ นี่คือต้นเสาที่จะเทในวันพรุ่งนี้ สิบแปดกุมภาพันธ์ในวันพรุ่งนี้ เราจะเทปูนเสาประมาณสามคิว ในวันพรุ่งนี้ ก็เป็นบริเวณลานพระศรีมหาโพธิ์ อันนี้ตามภาพคือต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ด้านหน้านี้ นู่นคือมหาวิหารแล้วก็ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา วันพรุ่งนี้มีเทปูนแน่นอนสามคิวเสาสี่ต้น ส่วนด้านล่าง ลานพระสังกัจจาย ด้านล่างนั้นมีการดัดเหล็กอยู่ วิศวกรเอกรินแล้วก็หน่อยภริยาชอบแล้วก็ลูกน้ำ ขึ้นมาขนเหล็กลงไป ฝั่งด้านล่างโน้นน่าจะเป็นแม่ชีโคสิตาธรรมขันธา สุปินาธรรมาแล้วก็อุบาสิกานุช น่าจะประมาณนี้ เพราะว่าด้านล่างพระอาจารย์ไม่เห็นแต่ว่า คาดเดาเอา แล้วก็แม่ชี มนาปจาราหรือแม่ชีกรองแก้วนะ อะไรนี่คืองานหน้างานที่เราทำงานนะงานบุญ บุญคืองานงานคือบุญกรรมฐานคืองานงานคือกรรมฐาน ที่เราทำกันในวันนี้แล้วก็บอกข่าวไปว่า พรุ่งนี้เราเทปูนกัน เทปูน เสาลานพระศรีมหาโพธิ์ตรงนี้คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เราปลูกเอาไว้ อันนี้คือเสาที่เราเทไปเสร็จแล้วนะ แล้วก็ด้านนู้นช่างชอบกำลังปีนป่ายอยู่ ก็เป็นเสาต้นต้นโตๆเหมือนกันที่ เราเอามือหุ้มนี่โอบอย่างเช่นอาตมาพระมหาธินาถ แขนก็ยาวอยู่นะแต่โอบเสาก็ไม่หุ้มนะน่าจะเรา เส้นผ่าศูนย์กลางหน้าเราเราแปดสิบนะ แปดสิบเซนก็ไม่ใช่น้อยนะก็ถังแดงถังหนึ่ง หน้าเสาก็ประมาณถังแดงหนึ่งถังนะ เราก็ท้าแดดท้าตะวันอยู่บนนี้นะ อยู่บนเสานี่แหละ ทำงานกัน ส่วนครูบาป๊อปครูบาตีแล้วก็บอส ไปต่อน้ำที่ของเขาเดียวดาย ส่วนหลวยแล้วก็สมณเณรกาฟิลก็ทากันสนิม สำหรับเหล็กฉีกนะเหล็กตาข่ายนะ ก็แบ่งแบ่งงานกัน นะแบ่งแบ่งงานกัน อะไรมาจบกันที่ ยอดตะเคียน ด้านล่างที่เรียกว่าวิมานทิพย์อยู่ฝั่งล่างโน้นแล้วก็ยอดตะเคียน ซึ่งเป็นต้นไม้ประดับคู่บุญของวัดป่าภูผาสูง เป็นต้นไม้ในธรรมชาติภูผาสูง เป็นต้นไม้ในป่านันทนาการภูผาสูงที่มีเยอะมากๆเลย ถ้าเรามองไปโดยรอบ เขาลูกไหนลูกไหนก็โล้นหมด โล้นไปหมดนะ เหลือแต่อยู่ในป่านันทนาการภูผาสูงแล้วก็วัดป่าภูผาสูงเท่านั้น แล้วก็ยังเหลือฝั่งด้านโน้นของชัยพรทับทิมทอง เมื่อวานนี้ชัยพรส่งรูปให้ดูเอาฮอขึ้นตรวจ เขาภูหลวงนะ ชัยพรอยู่บริเวณนู้นนะ แล้วก็ทีมของชัยพรนี่แข็งแกร่ง เขตห้ามล่าภูหลวงนะ ก็เรียกว่าสร้างสมดุลธรรมชาติ ให้เกิดขึ้นที่ภูหลวงได้อย่างดีเยี่ยม ที่ชัยพรมาเป็นหัวหน้าเขตห้ามล่านะ เมื่อวานนี้ส่งภาพให้ดู ในการเอาฮอบินตรวจป่าภูหลวงเมื่อวานนี้นะ อันนี้ก็เป็นยอดไม้ที่ ที่อยู่บริเวณ บริเวณเดียวกันกับ ลานพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งอยู่บริเวณนี้นะ พรุ่งนี้มีเทปูนประมาณสามคิววันนี้เรา เข้าแบบถอดแบบแล้วก็ตั้งแบบแล้วก็ดิ่งเอาไว้ ฉะนั้นใครมาพรุ่งนี้ก็ ก็มาหิ้วปูนกัน มาสนุก กันแล้วว่าเราก็เป็นแบบนี้ คือทุกคนมาร่วมบุญกัน มาทำบุญกันแล้วก็มาช่วยกัน มาตั้งโรงทานเอาน้ำมาเลี้ยงกันออกเรี่ยวออกแรงกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อันนี้เป็นคอนเซปต์ ของชีวิตของคนที่นี่และก็ลูกศิษย์ที่เกี่ยวข้อง ที่จะอยู่ใน ในโหมดเดียวกัน เรียกว่าโหมดทานศีลภาวนา โหมดบุญกุศลคุณงามความดีเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ บุญสำเร็จด้วยทานบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลและบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา พรุ่งนี้สิบแปดกุมภาพันธ์ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะเรามีเทเสา และใครมีอะไรมาเลี้ยงโรงทานก็เรียนเชิญตามอัธยาศัย หลายท่านเข้ามาอนุโมทนาบุญ กับพระอาจารย์และขอบคุณหลายๆท่านที่ร่วมบุญไปภาคเหนือบนดอยสูง ตอนนี้เราน่าจะได้ประมาณสามร้อยชุดชุดละสองร้อยสิบบาท ทั้งหมด ต้องใช้หกร้อยชุดนะ ชุดละสองร้อยสิบบาทที่ไม่นับข้าว มูลนิธิธรรมสภาบรรลือธรรมนั้นก็ให้ข้าวหกร้อยชุดนะ และหกร้อยชุดที่เป็นของนี้ก็ เราก็จะสั่ง จัดเป็นชุดๆนะเตรียมเอาไว้สำหรับ ถวายพระเณรแล้วก็ แจก พี่น้อง ของพวกเราที่อยู่บนดอยสูงๆนะ ก็ขอบคุณหลายๆท่านร่วมบุญกันเข้ามา ร่วมกับอาตมาพระมหาธินาถร่วมกับ การเดินทางไปทำบุญภาคเหนือในครั้งนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนแล้วก็วันพรุ่งนี้ เรามีเทปูนกัน ประมาณสามคิววันพรุ่งนี้ก็ เริ่มตั้งแต่หลังจังหัน เริ่มตั้งแต่ เช้าเป็นต้นไปก็เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมบุญ บารมีกัน มาสร้างคุณงามความดีกันร่วมกับอาตมาพระมหาธินาถ ร่วมกับวัดป่าภูผาสูงร่วมกับพระธาตุจอมผามหาวิหารพุทธปริพาน ร่วมกันสร้างลานธรรมพระศรีมหาโพธิ์ที่เราทำไปแล้วก่อนหน้านี้ยังไม่สำเร็จนะเราก็ ทำบริเวณนี้ให้เป็นบริเวณที่เป็น พญาไม้คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ ร่วมบุญร่วมอานิสงส์กันก็เจริญพร
ที่ใช้พระ พระสิ